เราใช้สิ่งนี้เพียงแค่3ช้อนเท่านั้น สิ่งนี้ก็จะช่วยป้องกันเชื้อรา และก็ทำให้ต้นผักของเรางามไว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับในการดูแลบำรุงต้นพืชผักของเราให้เก็บกินได้นานๆค่ะ นี่คือต้นคะน้าที่เราเก็บกินไปรุ่นหนึ่งแล้วค่ะ เมื่อคะน้าต้นแน่น เขาก็จะเกิดเป็นโรคเชื้อราได้ง่ายค่ะ นี่ก็คือโรคเชื้อราค่ะ เพราะเขาอยู่ในที่ชื้นแฉะฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วค่ะ ทำให้คะน้าของเราเริ่มที่จะมีใบเหลืองแล้วก็เป็นเชื้อราค่ะ เราก็ควรที่จะดูแลและบำรุงไม่ให้เขาเป็นเชื้อรา เราก็จะได้มีต้นคะน้าและผักสวนครัวเก็บไว้กินได้นานๆค่ะ นี่ก็คือผักกวางตุ้งของเราค่ะ ต้นเขาก็จะไม่โต ใบก็จะเหลืองหน้าดินก็จะแข็งค่ะ เรามาชมวิธีที่จะดูแลกันเลยค่ะ เราก็จะใช้สิ่งนี้เลยค่ะ นี่ก็คือนมจืด นมจืดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ นมจืดเขาก็จะมีทั้งแคลเซียม โพแทสเซียม มีโปรตีนวิตามินต่างๆมากมายเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ของเราก็จะง่ายๆเลยค่ะ เราจะใช้ประมาณ3ช้อนค่ะ เราใช้เพียงแค่นมอย่างเดียวค่ะ นอกจากจะบำรุงให้ต้นพืชผักของเรางามแล้วเขาก็ยังมีฤทธิ์ป้องกันเชื้อราได้อีกด้วยค่ะ เราก็จะมาเติมลงในน้ำค่ะ เราเติมในน้ำประมาณ3ลิตรค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆมากเลยค่ะ นมนั้นเราก็หาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ เมื่อเราเทในฝักบัวเสร็จแล้วเราก็จะนำมารดที่ต้นพืชผักสวนครัวของเราเลยค่ะ เราก็จะรดให้ชุ่มเลยค่ะ เขาก็จะบำรุงและฟื้นฟูต้นผักสวนครัวที่ไม่แข็งแรงของเราให้มีใบที่แข็งแรง เขาก็จะช่วยป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังทำให้ดินดีดินนั้นดูดซึมธาตุอาหารได้ดีอีกด้วยค่ะ สูตรนี้ก็สามารถทำรดได้บ่อยๆเลยค่ะ 2-3 วันเราก็รดทีนึงค่ะ นอกจากเราจะรดพืชผักสวนครัวแล้วเราก็ยังรดไม้ดอกไม้ประดับของเราค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับของเราก็จะไม่เป็นเชื้อราด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเชื้อราก็จะระบาดได้ง่ายค่ะ เมื่อเรารดด้วยสูตรนี้ลงไปแล้ว พืชผักของเราก็จะแตกยอดใหม่ออกมาให้เรางามและอ่อนเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นวิธีที่ทำง่ายประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ เพื่อนๆที่ไม่มีปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือเคมีเราก็ทำแบบนี้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ